ผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้
ระบายอะไรคะอธิบายใบใช่ไหมครับ ใบมันเป็นยังไงลักษณะใบสีอะไร ใบสีเขียว ผมจะวาดใบอะไรครับ ใบอะไรใบไม้ใช่ไหมครับไหนลองวาดใบให้คุณครูดูหน่อย ใช่เปล่าโอ้ โอ้ เก่งมากครับ และส่วนสุดท้ายลำต้นครูขออาสาสมัครสุดท้ายแล้วค่ะลำต้นโอเคลำต้นสีอะไรครับ ขอบคุณครับเอาให้เพื่อนเลยครับลำต้นสีน้ำตาลใช่ไหมโอ้ยสีส้มลำต้นหนูเคยเห็นลำต้นของอะไรคะ เคยเห็นลำต้นของอะไร ไหนดูนี่ลำต้นมะม่วงเป็นยังไงเป็นยังไงอธิบายให้ครูฟังหน่อยสิ ฮะลำต้นเอายาวๆกว่านี้ได้ไหม ไหน
2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน
รู้นะฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่
3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.
ยูท่าน หวานสวีท ซิดนั่ง ยังหนุ่ม ลูมห้อง ลองยาว ขาวไว้ ไฟห้ากิจกรรมนี้นะคะเราใช้คำศัพท์เพียง10คำเป็นคำคล้องจองนะคะมันจะช่วยเพิ่ม1เพิ่มพัฒนาการเด็กภายในห้องเรียนนะคะเป็นการก่อนกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแต่ละรายวิชานะคะซึ่งดิฉันเนี่ยคุณครูมณีรัตน์เนี่ยได้รับผิดชอบในการสอนในหลากหลายวิชานะคะยูท่าน
ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
หวานสวีท ซิดนั่ง ยังหนุ่ม ลูมห้อง ลองยาว ขาวไว้ ไฟห้ากิจกรรมนี้นะคะเราใช้คำศัพท์เพียง10คำเป็นคำคล้องจองนะคะมันจะช่วยเพิ่ม1เพิ่มพัฒนาการเด็กภายในห้องเรียนนะคะเป็นการก่อนกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแต่ละรายวิชานะคะซึ่งดิฉันเนี่ยคุณครูมณีรัตน์เนี่ยได้รับผิดชอบในการสอนในหลากหลายวิชานะคะ
วันหนึ่ง ถึง อยู่ท่านอยู่ ทัน หวานสวีทหวานสวีท นั่ง sit นั่ง ยังหนุ่มยังหนุ่ม ลุมห้องลุมห้อง ลองยาวลองยาว ขาวไว้ขาวไว้ ไฟ ห้า ไฟ
ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ชุดฝึกทักษะการแก้ปัญหา Unplugged Coding โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI
แล้วอีกยาวอีกไม่เป็นไร เอา5 นาทีตรงนี้ไหม ตรงนี้ เล่มนี้ ใส่ไข่ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ไข่ไหม แล้วผูกอีกยาวอีกไม่เป็นไร
สรุปผลการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ครู